หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อมพร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบหมาย ให้นายทศพล พรวนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานการประชุมหารือและบันทึกข้อตกลงทางวิชาการในการขับเคลื่อนโครงการเชียงใหม่ ยั่งยืน เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจโครงการดับไฟป่าแปลงใหญ่ลด PM สองจุดห้า เพิ่มเศรษฐกิจภายใต้เครื่องจักรเชียงใหม่ Wellness Gastronomy City แปรรูปวัตถุดิบเป็นเศรษฐกิจโดยมีส่วนราชการภาคเอกชนภาคการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุม สำหรับแผนการขับเคลื่อนดังกล่าวเป็นแผนโครงการในระยะยาว ห้า ปีมีประเด็นการดำเนินงานภายใต้กรอบงานภารกิจ สาม ด้านคือ หนึ่ง ด้านการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม จะดำเนินการจัดการปัญหาฝุ่นควัน PM สองจุดห้า และรักษาทรัพยากรธรรมชาติโดยจะจัดกิจกรรมอาทิการปลูกป่าการทำแนวกันไฟการทำฝายแม้วสอง ด้านการดำเนินงานด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยลงทุนบนฐานเศรษฐกิจสร้างสรรค์นวัตกรรมและการพัฒนาอย่างยั่งยืนขับเคลื่อนเกษตรเพิ่มมูลค่าแก่เกษตรแปรรูปมูลค่าสูงและนวัตกรรมอาหารแห่งอนาคตภายใต้ บี ซี จี โมเดลซึ่งจะส่งเสริมให้คนในชุมชนหันมาปลูกพืชเศรษฐกิจได้แก่ชากาแฟมะม่วงขนุนกล้วยมะกรูดตะไคร้มะนาวไพรขมิ้นชันขมิ้นอ้อยใบเตยเป็นต้นและการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและอาหาร โดยมีการนำนักท่องเที่ยวเข้าไปในชุมชนท้องถิ่นสร้างอาชีพในท้องถิ่นอาทิการเพิ่มหมอนวดแผนไทยการสร้างอาชีพมัคคุเทศก์น้อยประจำถิ่น การจัดทำที่พักในรูปแบบโฮมสเตย์เป็นต้นและสาม การดำเนินงานด้านสังคมและความมั่นคงโดยให้ความรู้ด้านการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นให้แก่คนในท้องถิ่น เพื่อยกระดับการศึกษาในชุมชนรวมทั้งแสดงให้เห็นถึงพิษภัยที่เกิดจากการเผาป่าเพื่อทำการเกษตร หรือการดำรงชีวิตและนำร่องสร้างอาชีพให้แก่กลุ่มคนผู้มีฐานะยากไร้และได้โอกาสในชุมชนเพื่อสร้างรายได้ อย่างยั่งยืนและลดการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้อีกด้วย สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน